ตัวอยู่นั่นเนาะ สิไปจอบนี่จนกำปื้ที่มันห้องอยู่แคมน้ำนี่เนาะ เตรียมติดตามเบิ่งเด้อว่าสิได้ยิงบ่ ว่าเชี่ยวชาญนี่เป็นยาวไปเลยตัว ว่าหลักแท้ กูติดเตียนเจติดเตียเลย เนี่ยสอ是什么就跑了哈。
นะ จับจังแข้งนะ เจียบตัวโยนะ จับจังแข้งนะมาจงชวนต่อปอเจเออจับจังแข้งนะ จะนอเจ มัวจะละมัว เฮาเชียวเปล่าเลยนะเฮา เชียวเปล่าจอนจอนช่องไก่นะ มาเต่าปอเจเต่าโรคหางเนอะจับปอเจเนี่ยหกชี้หกเจ้าอย่าง เต่าตัวจงชับแล้วนะ นี่คือโบแมนนกกำปืดเนาะ นี่คือตัวนกกดทาแต่ว่ามันเป็นยาดีสมควรเด้อ ถ้าว่าไผ่ ได้เนาะละเอาไป ต้มขนมันเลยเด้อ ต้มกับอัน เพียงแต่เอาขี้มันออกเนาะเอาแต่ขี้มันเอาแต่ไส้มันออกแล้วก็ จงไว้อันตัวอันเครื่องในของมันให้หมดเนาะ แล้วก็ต้มใส่นอหลั่นเด้อ เป็นยาดี ตีหินอยู่ในพกเงี้ยวหรือว่าอยู่ในมักขลังเนาะ ดีสมควรเด้อยาตัวนี้กับตัวนกตัวนี้ ถ้าไผ่บ่เสื้อเนาะ เอาไปต้มเบิ่งซีนมันเปื่อยหมดหรือว่าเอาไปปิ้งเนาะปิ้งก็บ่ได้กินคือกัน บ่ทันสุกซีนมันโยดหมดยังเหลือแต่กระดูกเด้อ อย่าเลยติชิงจังกูเจ้าตัวน้องนำจะน้องนำมุจีนะ จีเตาเสียเจียงไก่ปงตาเนาะฉบปชาซะเนาะเฮาหลายอย่างก็แท้เฮาเสียเจียงมุชาเจียงไก่เปิดตาชัวไอ้เจ้าปชาแท้ซะนะ กูติดเตียเด้อ ว่าญาญาญายังจิปอเลยจะน้องนำมาเก่งฉับเปล่านะ ดีนะนะ ตัวตัวนอดีเสนอเอาใบมันเกียบเอาเนาะ บางทีอาจเพื่อนๆอาจจะเห็นบ่คักปานใดเนาะเพราะว่ามันมาบนที่ตึบเนาะแต่เจ้านี่กูยศปอจีรองเนาะตัวขอนตัวขอนต่อนะเอานะตัวจะหมอเราเนาะนะมั่วมีหนวดจะนึกเทียตัวนะจะนอนเจ็บตัวจะหมอเราซะเนาะchỉ tao tua cho mò nó thế cho tí chỉ cho tua bật cho nó.
ต้องเตียวนอนนะใช่เขาเตกเทียมตื่นนะนะ Nó lì nhà lì giò thế ạ, nhà lì giò cái gì cho các bị chế đấy ตะเวนออกสูงแล้วเนาะเอาจากสายนิดนึงละสิได้กลับก่อนเนาะ อืมก็สินอเจ จะเล่นบนมาตูฮะวันนี้เช้าเราไปได้กระรอกสี่ตัวได้นกกำปืดตัวหนึ่งนะ